ขายที่ดินหลังอบจ.พิษณุโลก บรรยากาศเงียบสงบ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมที่ดินสมอแข ตั้งอยู่ที่ตำบลสมอแข อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ 1 ไร่ ด้านหน้าแปลงจะมีคลองและจะอยู่ติดกับถนนลูกรัง จากถนนคอนกรีตจนถึงหน้าแปลงมีระยะทาง 150 เมตร ทางทิศตะวันออกจะมีหน้ากว้างติดถนน 25 เมตร ทิศตะวันตก 27 เมตร ทิศเหนือ 59 เมตร และทิศใต้ 60 เมตร ที่ดินแปลงนี้จะถมแล้วทั้งแปลง ภายในแปลงก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆ มีขนาด 1 ไร่ถ้วน ทำการรังวัดสอบเขตเรียบร้อยแล้ว และจะมีเสาหมุดปักไว้ให้มองเห็นได้อย่างชัดเจน ทางเข้าแปลงก็จะเป็นทางสาธารณประโยชน์สามารถเข้าออกได้อย่างสะดวก มีไฟฟ้า น้ำประปาเข้าถึง และจะมีเพื่อนบ้านอยู่หลายหลังเลย เส้นทางไปยังแปลงที่ดิน โดยเริ่มจากแยกอินโดจีน มีระยะทางห่างจากแปลงที่ดิน 3.5 กิโลเมตร ไปทางทิศตะวันออกบนถนนหมายเลข 12 ระยะทางไปยังสถานที่ใกล้เคียง ทางทิศตะวันตกห่างจากไทยวัสดุ 3 กิโลเมตร แมคโครและหมู่บ้านพฤกษาธารา 3.6 กิโลเมตร สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดพิษณุโลกแห่งที่ 2 5.5 กิโลเมตร ทางทิศตะวันออกห่างจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก 850 เมตร โรงเรียนวัดสมอแขและวัดสมอแข 2.4 กิโลเมตร บริษัท CPF 3.3 กิโลเมตร ที่ดินหลังอบจ.พิษณุโลก ถมแล้วทั้งแปลง มีไฟฟ้าและน้ำประปาเข้าถึง ใกล้แหล่งความเจริญ รอให้คุณมาเป็นเจ้าของแล้วตอนนี้ หากท่านใดสนใจ ติดต่อฝ่ายขายกับทางเราได้ที่เบอร์ 0623941698 หรือ 0625416224 รีบจองเลย